คนแรกนี้ก็พี่บอย สี่แปด มาจากเชียงใหม่ คนนี้เท่มากผู้นำขบวน พี่บังสายโหนไว้เฮอริเทจ ปอนรถคิงให้รอไหม และผู้รั้งท้ายอาจารย์เจนรถคิง ประธานชมรมคนรักเมีย พี่เคก็ขี่รถตากแดดมาร้อนๆ แล้วให้เดินขึ้นมาตรงนี้ บอกเลยว่าเหนื่อยเป็นหมาหอบแดด เฮ้อ ออกจากร้านไส้กรอกเยอรมันมาแล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่อำเภอไทรโยค โดยเราจะวิ่งเข้าทางหลวงชนบทรบสี่ศูนย์หนึ่งเก้า พอมาถึงตรงทางรถไฟ เฮ้ย นั่นมันตากล้องรับงานแอบถ่ายตามเขาค้อนี่หว่า เส้นทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่พวกญี่ปุ่นบุกมาไทย และจับทหารต่างชาติมาเป็นแรงงานทาส ซึ่งนอกจากความสนุกสนานแล้ว ทริปนี้เราทุกคนก็ยังได้ความสุขใจที่ได้เห็นรอยยิ้มมากมาย โอเค my life ชีวิตผม ชีวิตคุณ ชีวิตใครก็ใช้ซะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ก็เวลาประมาณก็ใกล้จะ เจ็ดโมงแล้วล่ะ วันนี้ก็มีทริปนะครับกับเพื่อนๆกลุ่ม สี่แปด Thailand วันนี้เราจะไปที่กาญจนบุรีกันนะครับ ไปล่องแพแล้วก็ไปนอนที่สวนไทรโยคนะครับ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้ฝนไม่ตกด้วยนะครับ อากาศดี ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะออกเดินทางกันนะครับ ยังไงก็คอยติดตามชมกันนะครับ
เรานัดรวมตัวกันที่ศูนย์ Harley Davidson ธนบุรีพระราม ห้า โดยเราจะเดินทางไปยังสวนไทรโยครีสอร์ท จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อร่วมฉลองงานครบรอบ หก ปีของกลุ่ม สี่แปด Club Thailand โดยจะมีสมาชิกที่ร่วมขับขี่ไปด้วยกันทั้งหมดในวันนี้ก็ราวๆ สามสิบสอง คัน ซึ่งรถก็ค่อนข้างเยอะ ขบวนก็อาจจะยาวสักนิดหนึ่ง ยังไงก็คงต้องขออภัยในความไม่สะดวกกับเพื่อนร่วมทางทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเราลองมาทำความรู้จักกับสมาชิกบางส่วนที่พี่เคพอจำได้นะว่ามีใครบ้าง คนแรกนี้ก็พี่บอย สี่แปด มาจากเชียงใหม่ คนนี้เท่มากผู้นำขบวน พี่บังสายโหนไว้เฮอริเทจ ด้านหลังจากสายระยอง พี่นนท์แฟตบอย และพี่ยินดี จี เอส ด้านในทางนู้นก็น้องมาร์คเบรกเอาท์สุดหล่อ และพี่นาราแพนอเมริกา ต่อเลยกับพี่อุ้ยเอลดีอาโบลโลไรเดอร์ และพี่โจบลูเฮอริเทจ ตามติดมาคือน้องลูกหมีเบรกเอาท์พาวเวอร์สเตชัน ต้นแม่สายแฟตบอยดำ ปอนโรดคิงให้รอไหม และผู้รั้งท้ายอาจารย์เจนโรดคิง ประธานชมรมคนรักเมีย ตอนติดไฟแดง รถพวกเรามันก็อาจจะเยอะนิดหนึ่ง ก็ค่อยๆไปกันนะครับทุกท่าน ไปเลย ไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่เคเก็บภาพให้เอง และแล้วพี่อุ้ยก็ขี่มาตีคู่ด้วย ส่งสัญญาณบอก พี่เค มาแตะมือกันหน่อยดิวัยรุ่น อ่ะได้เลย ทีแรกไม่โดนจ้า ทีที่สองอึบอึบวืดไม่โดน วัยรุ่นเซ็งส่ายหัวเลยพี่อุ้ย โธ่ มือขวาผมมันบิดคันเร่งไม่ถนัดนะ สิบโมงสามสิบนาทีตอนนี้พี่เคและเพื่อนๆก็เดินทางมาถึงอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยเรามาแวะกันที่ร้านโคโรฟิล คาเฟ่ชื่อดังแห่งอำเภอสวนผึ้ง ก็หยุดพักเติมพลังกันสักนิดเพื่อความสดชื่น
ครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆนะครับพี่เคก็มาถึงสวนผึ้งแล้วนะครับ ก็ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะวันนี้นะครับ ก็สั่งกาแฟกินจะได้สดชื่นหน่อย ก็เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ หวานน้อย จะได้ชื่นใจสักแก้วก่อนเดินทางต่อนะครับ
สายหวานครับเติมหวานอีก
ชนแก้วหน่อย
โจนครับผมขอบคุณมากครับ
จากร้านโคโรฟิลเราก็เดินทางกันต่อมาอีกไม่ไกลประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ก็ถึงร้านไส้กรอกเยอรมันสวนผึ้ง ต้องบอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศดีมาก ตัวร้านตั้งอยู่บนเนินเขา ต้องเดินขึ้นบันไดไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร พี่เคก็ขี่รถตากแดดมาร้อนๆ แล้วให้เดินขึ้นมาตรงนี้ บอกเลยว่าเหนื่อยเป็นหมาหอบแดด เฮ้อ คนโบราณเขาบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องแต่พี่เคนี่เดินขึ้นมาด้วยเท้า ถ้านั่งท้องร้องอยู่ข้างล่าง สงสัยว่าจะไม่ได้กิน
ครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ เราก็มาแวะทานข้าวกันที่ร้านไส้กรอกเยอรมันนะครับ ที่สวนผึ้งบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็จะมองเห็นวิว ภูเขานะโหสวยมากเลย ที่นี่เขาก็ นะครับ signature เขาไส้กรอกเยอรมันนะครับ แล้วก็มีเนื้อสเต็กอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับ อร่อยไหมแต่ละคน อร่อย อร่อยเนาะอร่อยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวทานข้าวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจากนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ไทรโยคต่อนะครับ
ออกจากร้านไส้กรอกเยอรมันมาแล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่อำเภอไทรโยค โดยเราจะวิ่งเข้าทางหลวงชนบทรบสี่ศูนย์หนึ่งเก้า ระยะทางประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งถนนตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากจริงๆ เป็นทางโค้งขึ้นเขาสลับลงเขา มองเห็นต้นไม้สีเขียวร่มรื่น หรือในบางช่วงก็มีทางตรงยาววิ่งตัดผ่านทุ่งหญ้าโล่งกว้าง ขี่รถได้แบบสนุกไม่มีเบื่อช่างฟินสุดๆไปเลย พอมาถึงตรงทางรถไฟ เฮ้ย นั่นมันตากล้องรับงานแอบถ่ายตามเขาค้อนี่หว่า อุ๊ย ไม่ใช่ นี่มันพี่อาร์ต อเมริกาโนโมโต พวกเราเอง เอาเตรียมหล่อกันครับทุกท่าน
ครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะบ่ายสามโมงแล้วนะครับพี่เคก็มาถึงที่ห้องพักแล้วนะครับที่สวนไทรโยคนะครับก็บรรยากาศดีมากเลยติดริมน้ำนะครับห้องพักเป็นเตียงคู่นะครับข้างหน้านี่ติดแม่น้ำเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อืม เป็นห้องพักที่ติดริมน้ำเลยนะครับ ด้านหลังนะครับฝั่งนู้นจะติดกับทางรถไฟสายมรณะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเช้าๆเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่องแพกันนะครับ
ได้มาเมืองกาญทั้งทีถ้าไม่ได้ล่องแพมันก็ถือว่าพลาดอย่างแรงงั้นช่วงนี้พี่เคก็ขอนั่งชิวๆบนแพชมวิวทิวทัศน์ของทางรถไฟสายมรณะเส้นทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่พวกญี่ปุ่นบุกมาไทยและจับทหารต่างชาติมาเป็นแรงงานทาสเพื่อสร้างสะพานแห่งนี้ซึ่งเรื่องราวของสะพานยังมีอีกเยอะไปหาอ่านกันเอาเองนะส่วนตอนนี้พี่เคขอเล่นน้ำก่อนจ้า
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my
สองทุ่มกว่าๆพวกเราก็ได้มาร่วมรับประทานอาหารกันและเข้าสู่พิธีการงานครบรอบ หก ปีของกลุ่ม สี่แปด Club Thailand ซึ่งตอนนี้พี่เอประธานกลุ่มก็ได้ทำการมอบเสื้อหนังติดแพดตราชมรมให้กับสมาชิกที่สะสมทริปการขี่ได้สำเร็จก็ถือเป็นความน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยแต่สิ่งอื่นใดที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือมิตรภาพที่ทำให้พวกเราได้มาพบกันได้มารู้จักกันกับคำว่าเพื่อนอ้าวได้เวลาบันเทิงแล้วครับมัวรออะไรจัดไปสิ
ครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ นะครับ วันนี้ก็ ตอนแรกว่าจะตื่นไปดูสะพานนะครับ คงไม่ได้ไปแล้วล่ะ <laughs> ตื่นสาย จะสิบโมงอยู่แล้วนะครับดูตาตูบเลยเมื่อคืน นอนดึกนะครับอืม ไม่ไหวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขามีโปรแกรมอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยว ไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวก่อนตอนนี้ไม่ไหวเดี๋ยวหากาแฟกินก่อนให้ส่างก่อน <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะครับ
ช่วงเช้าเขาก็มีกิจกรรมขึ้นรถไฟไปชมสะพานทางรถไฟสายมรณะชมถ้ำกระแสกันแต่พี่เคลุกไม่ไหวไม่ได้ไปจ้างั้นก็ขอเอารูปสวยๆของเพื่อนๆมาให้ชมแทนก็แล้วกันนะ และก่อนกลับบ้านพวกเราก็ได้แวะไปที่โครงการเยาวชนหญิงสู่ชีวิตใหม่มูลนิธิดวงประทีปเพื่อมอบข้าวของเครื่องใช้และเงินสนับสนุนให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาสซึ่งนอกจากความสนุกสนานแล้วทริปนี้เราทุกคนก็ยังได้ความสุขใจที่ได้เห็นรอยยิ้มมากมายจากทั้งผู้ให้และผู้ที่ได้รับพี่เคต้องขอขอบคุณกลุ่ม สี่สิบแปด Club Thailand ด้วยนะครับที่ได้จัดทริปจัดกิจกรรมดีๆอันน่าประทับใจ แล้วเราจะกลับมาพบกันอีกกับทริปสนุกๆเช่นนี้ทางช่อง OK My Life อย่างแน่นอนงั้นวันนี้พี่เคคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย